ครับ อันนี้ก็จะรีวิวตัวเครื่องผสมปูนแบบมาพร้อมฐานเลยนะฮะ รายละเอียดอีกทีนะฮะ ก็มีพามพร้อมล้อเลยนะครับ มีลูกปืนอย่างดีขยับเขยื้อนได้4ล้อเลยนะฮะ มีเบรกด้วยนะฮะเนี่ย เหยียบคือเบรกล็อกได้นะฮะ ตบขึ้นก็คือปลดล็อกนะฮะ กันไหล ตัวฐาน ก็สามารถขยาย ตัวฐานเขาก็สามารถหมุนขยายเข้าออกได้นะครับ นี่นะฮะ หมุนขยายเข้าออกได้นะฮะ ด้านนี้ก็ปลดออกได้นะครับ ไม่ได้ล็อกตายนะฮะ ยืดได้ออกหมดนะฮะ แต่ตอนเราจัดส่งเราจะถอดตัวยึดพวกนี้ออกก่อนนะฮะ แล้วก็ไปประกอบเอานะฮะ เพราะว่ามันจะใหญ่ มันจะจัดส่งยากนะฮะ มันจะจัดส่งไม่ได้ นี่นะครับ เอาไว้จับถังนะครับ ตัวขานี้ แล้วก็ ตัวเครื่อง ก็จะเป็นมอเตอร์แรงสูงเลยนะฮะ อยู่ที่ ประมาณ 3,980 วัตต์นะครับ ที่เพจบอกนะฮะ ปรับรอบได้นะครับ นี่นะฮะ มีสวิตช์ปรับรอบนะฮะ สามารถปรับรอบได้ด้วยนะครับ ช้าเร็ว ก็ ปิดเปิดก็จะเป็นสวิตช์มือกดนะครับ อยู่ด้านล่างนี่นะฮะ สามารถล็อกได้นะครับ มีปุ่มล็อกนะฮะ ปุ่มล็อกจะอยู่ด้านในนี้นะฮะ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ ปุ่มล็อกอยู่นี่นะฮะแล้วเรากดล็อกการใช้งานได้นะฮะ แล้วก็ตัวฐาน ก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ โดยใช้น็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตตัวหนึ่งนะฮะ อยู่ข้างล่างก็คือตัวนี้นะครับ คลายน็อตตัวนี้แล้วก็จะดันขึ้นสูงขึ้นต่ำได้นะครับ แต่อันนี้ล็อกเอาไว้นะฮะ แล้วก็มีสปริงไว้กันเด้งนะฮะ แต่นี่ผมล็อกไว้หมดแล้วนะฮะ ปรับสูงต่ำมีล็อกอยู่2จุดมีจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองไฟกันให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ เสียบไฟ ปึ๊บ ติดแล้ว เราก็ลองกดเปิดดู อันนี้ก็รอบสูงนะครับ เราก็ลองลดรอบให้เขาต่ำลงดูก่อนนะฮะ นี่ก็ ปรับไปที่สักเบอร์ 1นะฮะ นี่เบอร์1รอบต่ำสุดแล้วนะครับ แต่ก็จะยังสูงอยู่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีโหลดนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดตอนที่เขามีโหลดแล้วไปผสมมีปูนมีทรายเขาจะหมุนช้ากว่านี้นะฮะ อันนี้คือมันไม่มีโหลดนะครับ ประมาณนี้